1. มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษามีการขับเคลื่อนห้องเรียนสีขาว มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาสีขาว ทุกปีการศึกษา ขับเคลื่อนผ่านสกร.ตำบลทั้ง 3 แห่ง จากการประเมินตนเอง อยู่ในระดับดีเด่น ทุกห้องเรียน สถานศึกษาได้มีการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการประชุมวางแผน สรุปการดำเนินงาน ดำเนินงานภายใต้รองหัวหน้าฝ่ายการเรียน ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน งานด้านวิชาการ การจัดป้ายนิเทศ มุมความรู้ มีการให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ฝ่ายการงาน ดำเนินงานภายใต้รองหัวหน้าฝ่ายการงาน ภายในห้องเรียนมีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนให้กับเพื่อนนักศึกษาปลอดยาเสพติด แอลกอฮอล์ บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข ฝ่ายสารวัตรนักเรียนดำเนินงานภายใต้รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน ผ่านการดูแลการสอดส่อง พฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนในห้อง เช่น การแต่งกาย การมาเรียน พฤติกรรมชู้สาว การเสพสื่อลามกอนาจาร การพนัน รวมไปถึงช่วยแก้ไขปัญหาหรือส่งต่อดำเนินการแก้ไขลงโทษ ภายใต้มาตรการของระเบียบของสถานศึกษา ฝ่ายกิจกรรมดำเนินงานภายใต้รองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม โดยร่วมมือกับครูที่ปรึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรในสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาจัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ และมีการเผยแพร่ทาง Facebook ของสถานศึกษา ห้องสมุด ประชาชน ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสถานศึกษา สถานศึกษาจัดทำเกียรติบัตร ประกาศ และมอบรางวัล เกียรติบัตร ห้องเรียนสีขาว ทุกภาคเรียน 2. มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลรายบุคคล มีการดำเนินการตามข้อมูลนักศึกษารายบุคคลในทุกภาคเรียน ในรูปแบบต่างๆ เช่น ข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนรายบุคคล แบบประเมินผู้เรียน บันทึกติดตามนักศึกษา บันทึกการเยี่ยมบ้านของครู กศน.ตำบล 3. มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และพร้อมส่งต่อไปยังหน่วยงานในสังกัด กระทรวงสาธารณสุข โดยมีการกำหนดนโยบายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการช่วยเหลือนักศึกษา สถานศึกษามีการสำรวจและรวบรวมข้อมูล นักศึกษาที่มีความเสี่ยงและกลุ่มเสพติดจำพวกบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กระท่อม เป็นต้น 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีการดำเนินการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ จัดตั้งคลินิกชมรมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข มีการรับสมัครนักศึกษาเข้าชมรม และมีการสรุปผลกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและเข้มแข็ง โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารงานจัดการดังนี้ ประกาศนโยบาย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมีการทำแนวทางโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการดำเนินงานของทุกฝ่ายในรูปแบบของภาคีเครือข่าย การทำ MOU ร่วมกัน ในการทำกิจกรรมร่วมกันในหน่วยงานต่างๆ จากผลดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษาและบุคลากรในสถานศึกษาได้รับรางวัลและผลงานดีเด่นเชิงประจักษ์อย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ชมรมเสมารักษ์ จิตอาสา ไม่พึ่งพายาเสพติดและอบายมุข การจัดกิจกรรมชมรมเสมารักษ์ จิตอาสาไม่พึ่งพายาเสพติดและอบายมุข ภายใต้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA P Plan การวางแผน โดยมีการประชุมครูร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหายาเสพติดรอบสถานศึกษา และมีการวางแผนออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน และกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน D ดู การดำเนินงาน โดยจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมโครงการยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมจิตอาสา จิตสาธารณะ กิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และกิจกรรมเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขยาเสพติด C เช็ค ติดตามตรวจสอบประเมินผล ครูและนักศึกษาร่วมกันตรวจสอบประเมินผลและวิเคราะห์ผลการจัดกิจกรรม รวมไปถึงนักศึกษาแกนนำ ติดตามให้คำปรึกษาช่วยเหลือนักศึกษาชมรมเสมารักษ์ จิตอาสาไม่พึ่งพายาเสพติดและอบายมุข A Action สรุปและปรับปรุงแก้ไข ครูและนักศึกษาร่วมกันสรุปการดำเนินงานชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นแนวทางปรับปรุงแก้ไขผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น การพัฒนาเครือข่าย ผลการจัดกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้สถานศึกษาสีขาว สถานศึกษาได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการดำเนินงานการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ดังนี้ 1. โรงเรียนโสภณศิริราช 2. โรงเรียนวัดสัทธาราษฎร์ 3. โรงเรียนวัดแจ้งเจริญ และ 4. โรงเรียนวัดเวียงทุน ผลการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ร่วมทำ MOU